ก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันนะครับ นะในเรื่องของโน้ตไทยนะครับ นะโน้ตเพลงไทยนักเรียน โน้ตเพลงไทยนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ขับร้องนะครับ และก็ผู้บรรเลงดนตรีเนี่ยจะเข้าใจมากขึ้นเนาะเข้าใจเพลงมากขึ้นนะครับทำให้สามารถขับร้องและบรรเลงดนตรีนะครับ ได้ถูกต้อง ซึ่งโน้ตไทยเนี่ยจะแตกต่างจากโน้ตสากลนะครับ คือโน้ตไทยเนี่ย จะใช้สัญลักษณ์นะครับ ภาษาไทยนะครับ ส่วนโน้ตสากลเนี่ยจะใช้สัญลักษณ์ต่างๆ ที่เป็นของสากลนะครับ เช่นตัวกลมตัวขาวตัวดำ นะครับ เดี๋ยวก็ไปเรียนกันในสัปดาห์หน้านู้นนะครับ สัปดาห์นี้การเรียนกันในเรื่องของโน้ตไทยก่อนเนาะ นะครับนักเรียนดูก่อนสัญลักษณ์โน้ตไทยนะครับ ที่นักเรียนต้องรู้ นะครับ คือเป็นส่วนสำคัญมากนะครับ เพลงไทยเนี่ยนะครับ ถ้านักเรียนดูโน้ตเนี่ยมันจะมีตัวดอเด็กรอเรือมอม้าใช่ไหมครับฟอฟันซอโซ่ลอลิง แล้วก็ทอทหารนะครับ จะมีแค่7ตัว นะครับ แต่โน้ตสากลเนี่ยจะแตกต่างออกไปนะ โน้ตเขาจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่โน้ตไทยจะมี7ตัว สากลจะมี12ตัวนะครับดอเด็กเนี่ยนักเรียนย่อมาจากตัวโด นะครับรอเรือ ย่อมาจากตัวเลมอม้า ย่อมาจากตัวมี ฟอฟัน ย่อมาจากตัวฟา ซอโซ่ ย่อมาจากตัวซอน และก็ลอลิง ย่อมาจากตัวลา แล้วก็ ทอทหาร ย่อมาจากตัวทีนะครับ ซึ่งโน้ตไทยนักเรียน เวลาเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยนักเรียนเขาจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ ก็คือจะใช้จุด ถ้าเป็นโน้ตที่เสียงสูงเนี่ยนักเรียนจะใช้จุดนะครับ เขียนไว้ด้านบนของตัวโน้ต แต่ถ้าเป็นโน้ตเสียงต่ำเนี่ยนะครับ จะใช้จุดเหมือนกัน แต่ว่าจะเขียนไว้ด้านล่างของตัวโน้ต ตามแบบนะครับ เดี๋ยวดูแบบกันตึ๊บ นะครับ อันนี้เป็นโน้ตเสียงสูงนะ ดอเด็กใช่ไหมแล้วก็จะมีจุดอยู่ด้านบน นะครับ ต่อมาโน้ตเสียงต่ำดอเด็กเหมือนกัน แต่จะมีจุดอยู่ด้านล่างนะครับ วิธีการใส่จุดใส่ไว้ด้านหลังของโน้ตนะครับ เสมอ นะ และที่สำคัญถ้าเป็นดอเด็กอย่างเฉยๆเนี่ย ไม่มีจุดด้านหลังหรือ ด้านบนหรือด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็คือเสียงปกตินะครับ โดปกติ นะครับ ต่อมานะครับ การเขียนโน้ตเพลงไทยนักเรียน โน้ตเพลงไทยเนี่ยสำคัญมาก เวลาเขียนเนี่ยนะครับ จะแบ่ง นะครับนักเรียนเห็นช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมช่องเนี่ย เขาเรียกว่าห้องเพลงเนาะ ทีเนี้ยในแต่ละช่องเนี่ย นักเรียนควรจำไว้ว่า1บรรทัดนะครับ นะใน1บรรทัดเนี่ย จะต้องมีห้องเพลงทั้งหมด8ห้องนะครับ นะและในแต่ละห้องเนี่ยจะบันทึกโน้ตได้4ตัว3ตัว2ตัว1ตัว ประมาณนี้นะครับคือไม่เกิน4ตัว นะครับหรือ บางห้องอาจจะไม่มีโน้ตเลยก็ได้สักตัวหนึ่งซึ่ง ถ้าห้องไหนไม่มีโน้ตเนี่ยนักเรียนเขาจะใช้ตัวขีดตัวเนี้ย เห็นไหมตัวขีดใส่ละขีดแทนนะครับ ขีดไว้นะครับแล้วก็ใส่โน้ตนะถ้าไม่มีโน้ตเลยก็ใส่ขีดไว้4ขีดแต่ถ้ามันมีโน้ต1ตัวอย่างนี้เห็นไหม ก็ใช้ขีดไว้3ขีดนะครับอย่างห้องที่3ห้องที่2ห้อง3เนี่ยเห็นไหม มีโน้ต1ตัวนะครับจะใส่ขีดไว้3ขีด แต่อีกห้องนึงห้องที่4นะครับ ห้องที่4เนี่ยจะมีโน้ตอยู่2ตัวใช่ไหมก็จะใส่ขีดไว้2ขีดหรือบางห้องเนี่ย ใส่โน้ตเต็มไป4ตัวเลยก็ได้นะครับ เนาะ ต่อมา การอ่านโน้ตเพลงไทยนะครับก็คืออ่านจากซ้ายไปขวาเหมือนเราอ่านหนังสือ นะครับโดยที่เวลาอ่านเนี่ย ให้จังหวะนะครับหรือเวลาเนี่ยมันเท่ากันนะครับ นะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างนะครับจังหวะเพลงไทยนะครับ ในอัตราจังหวะ2ชั้นก่อน นะครับเพราะว่าอัตราจังหวะ2ชั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ ค่อนข้างนะครับใช้ หรือว่านิยมในประเทศไทย เพราะว่าอะไรเพราะว่า จะใช้ในการประกอบการแสดงนะครับเช่นโขน ละคร นะครับเพราะว่าจังหวะ2ชั้นเนี่ยนะครับมันจะเหมาะกับการร่ายรำ นะครับหรือใช้ดำเนินเรื่องนะครับและอย่างหนึ่งคือเป็น จังหวะที่นะครับฟังสบายนะครับไม่ช้าหรือเร็วจนเกินไป นะครับ การบ้านวันนี้นะครับไม่ยากนักเรียนเปิดหนังสือนะครับดนตรีหนังสือศิลปะ นะครับไปในหน้าที่114นะครับแล้วเขียนโน้ตเพลงราวดวงเดือนนะครับ ท่อนที่1นักเรียนลองลอกมานะครับแล้วส่งมาในโน้ตเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับงานวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับพยายามทำงานให้เสร็จแล้วก็ที่สำคัญคือ เวลาดูคลิปนักเรียนดูให้จบนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ เพราะว่าเรื่องที่ทำที่สอนไปเนี่ยมันค่อนข้างง่ายเนาะ พยายามเขียนโน้ตให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายให้ชัดเจนนะครับแล้วก็เขียนชื่อทุกครั้งเวลาส่งงาน นะครับก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้า อีกสัปดาห์หนึ่งนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยจะหยุดนะครับครูจะเรียน การเรียนการสอนของวิชาดนตรีเนี่ยคือจะเรียน1สัปดาห์แล้วก็หยุด1สัปดาห์นะครับ นะ เดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้านู้นเลยนะครับ